เอาละครับคุณผู้ชมนะครับผมเจนะครับในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาสอนโหลด Call of Duty Warzone กันนะครับ ซึ่งมันเพิ่งออกมาเมื่อวานหรือประมาณเที่ยงคืนของวันที่ สิบเอ็ด นี้เลยนะครับ โอเคผมก็ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะเพราะว่าจำนวนอ่าจำนวนกิกของการดาวน์โหลดมันเนี่ยสูงมากเลยนะครับ โอเคถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกด sub แล้วกดไลค์วิดีโอนี้นะครับ โอเคครับให้เราเข้าไป Google Chrome นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับผมก็อ่าได้จากใต้วิดีโอนี้นะครับ โอเคอะไรอย่างนั้นให้ท่านสังเกตว่า Play Play for free นะครับ เกมนี้เนี่ยใช้สเปคอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเช็คสเปคใช้อ่าเช็คอะไรพวกนี้นะครับ ใครที่สามารถเล่น Call of Duty ภาค Modern Warfare ได้อะไปเช็คหาในพวก Google อะไรแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเกมนี้กินสเปคอยู่นะ กินใช้ได้อยู่เลย โอเค ก็ไปหากันได้นะครับ วิธีเช็คต่างๆนะครับ เอ่อผมไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมี System Requirement นะฮะ นี่ดูตามนี้นะครับ เช็คเอาเองเลยนะครับ ถ้าเกิดเนี่ยถ้าเกิดสูงกว่าขั้นแนะนำเนี่ย ก็เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ ก็ใช้แรมหนึ่งสิบสองเลยนะฮะ โอเค อ่า เรากด Play for free ไปนะครับผม ครับ แล้วมันจะดาวน์โหลดทางซ้ายมือตรงนี้นะครับรอมันสักครู่นะฮะ โอเคครับเลยนะก็กดคลิกซ้ายขึ้นมานะครับ โอเค แล้วกด run นะครับ กด yes ไปนะครับ โอเค เอ่อ หน้าจอกลับมาแล้วนะ เพราะเมื่อกี้เป็น firewall นะฮะ มันได้กด yes หรือ no นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำไม่เปลี่ยนนะ กด change ไปนะครับ กดเลือกเป็นได E นะฮะ ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วนะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีโฟลเดอร์กด new folder นี่ครับ กด new folder แบบนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อว่า Battle dot net ก็ได้นะครับ โอเค พิมพ์ชื่อว่า Battle dot net อ่า อันนี้เอาไว้เก็บตัวของ launcher ของมันนะครับ ซึ่งผมก็มีไว้แล้วนะฮะ ก็กด select folder ไป แล้วกด continue นะ ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กถูกนะครับ เผื่อท่านจะรำคาญนะครับ โอเค กด continue นะครับ อ่ะ เราก็รอสักครู่นะครับ ให้มัน install ไปนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะใช้ยังมีเวลานานมากนะ ผมต้อง ผมต้องอัด อัดสองช่วงนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็รอมันติดตั้งไปนะฮะ อ๋อผมลืมบอกนะครับ ดูวิดีโอนี้ให้จบไว้นะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้หรือว่าผิดพลาดตรงไหนเนี่ย ก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมก็พยายามตอบนะ เพราะว่าบาง error เนี่ยท่านก็ไปสามารถหาใน Google ได้นะ เพราะมันจะมีคนที่เป็นเหมือนกันเยอะแยะนะครับ โอเค กด continue ไปนะครับ เราเลือกเป็นโซนอเมริกานะครับ เอ่อ ใครไม่มี account เนี่ย เอ่อ login with Facebook หรือว่า Google ไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมมีอยู่แล้วนะ ผมขอพิมพ์สักครู่นะครับ แล้วก็เจอกันหลังเราล็อกอินเลยนะ โอเคครับ ตรงนี้เราก็ล็อกอินไปเลยนะครับ อ่า นี่ครับ มันจะให้เรา มันจะถามเราว่าให้ติดตั้งในไดซีหรือเปล่า เราก็เปลี่ยนนะฮะ เราก็เลือกไดที่เราต้องการเลยครับ ไปกดที่ This พี ซี นะ แต่เรา Windows สิบเนี่ยจะเป็น This พี ซี นะครับ จะขึ้นเป็นหน้านี้นะฮะ Windows อื่นก็ถ้าเกิด มันอาจจะเป็น My Computer อะไรพวกนี้นะ ผมเลือกเป็นได E นะครับ หรือว่าท่านมีไดอื่นก็ที่เหลือๆเยอะๆ แบบ ห้าร้อยสามสิบเก้า กิกแบบเนี้ยที่ฟรีอยู่แบบของผมเนี่ย ผมเลยเลือกได E นะครับ เพราะว่าเหลืออยู่เยอะมากนะครับ เกมใช้ประมาณ แปดสิบ กิกนะครับ ผมก็เลือกเอ่อ โฟลเดอร์นี้แล้วกันแล้วผม rename มันนะ เป็น COD อ่า แล้วกดคลิกซ้ายไปนะฮะ แล้วกด select folder แล้วกด start install นะครับ ตรงนี้ท่านจะให้มันเกมมันอัปเดตอัตโนมัติก็ได้นะฮะ แต่ผมไม่ดีกว่า กด start install นะครับ นี่มันจะสแกนหาเกมของ Blizzard ในเครื่องเรานะ ซึ่งผมไม่มีนะครับ ผมก็กดโคไป อ่า ตรงนี้ผมก็กดปิดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็รอ แปดสิบสอง กิกนะฮะ ผมก็ความเร็วเน็ตผมอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดสำหรับใครที่เร็วกว่าก็จะโหลดแป๊บเดียวนะครับ โอเค เรามาเจอกันหลังดาวน์โหลดเสร็จแล้วกันนะฮะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ น่าจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับ แล้วเรากด play ไปเลยนะ เลือก American Server นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเซิร์ฟ Southeast Asia ด้วยนะฮะ American Server เนี่ย นั่นแหละครับ แล้วเราก็รอเกมมัน run ไปนะฮะ ไม่นานมากนะครับ นี่ครับ มันก็เพิ่งโหลดเกมใหม่ อ๋อ มันบอกว่าให้เราอัปเดตการ์ดจอนะครับ โอเค ให้อัปเดตการ์ดจอด้วย โอเคครับ เราก็ต้องเปิด NVIDIA ขึ้นมา ของผมใช้การ์ดจอ NVIDIA นะครับ เนี่ยฮะ มันน่าจะมีให้อัปเดตอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ผมขอ ก็ขอกรอกไอ้รหัส NVIDIA สักครู่นะครับ โอเคครับ แต่ละเครื่องนี้ไม่เหมือนกันนะ ของผมเนี่ย อ่า เป็นไปได้เนี่ย เนี่ยไป search ไอ้เนี้ยใน Google นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมานะ หรือว่าอัปเดตไปเปิดไอ้ NVIDIA GeForce Experience แล้วก็เข้ามาในโปรแกรมมัน แล้วก็มาตรงโปรแกรมควบคุม แล้วก็เนี่ยลง GeForce Game Ready Driver อันนี้นะ แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วอัปเกรดมันเป็นอันล่าสุดเลยนะ ถ้าเกิดไม่ใช่อันล่าสุดเนี่ย มันเล่นไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราก็รอมันดาวน์โหลดไปนะครับ โอเค ผมว่าใครมาดูวิดีโอนี้ตอนหลังๆ ก็น่าจะได้อัปเดต driver ไปหมดแล้วนะ ถ้าเกิดใครยังไม่อัปเดต driver เนี่ย ก็อันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะดาวน์โหลด Call of Duty ตัวนี้ได้นะฮะ คือเกมมันค่อนข้างใหม่ทีเดียวนะครับ โอเค แล้วก็รอมันอัปเดต driver สักครู่นะครับ รอมันโหลด driver ไปก่อนแล้วก็อัปเดตต่อนะฮะ โอเคครับ ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เออ ใครมีคำถามอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะ มีปัญหาอะไรอ่ะ ถ้าเกิด install error อย่างที่บอกนะครับ ก็ไปหาใน Google นะฮะ ว่าบางทีเว็บบอร์ดช่วยท่านได้นะครับ มันจะมีวิธีแก้ใน Google อะไรพวกนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าแต่ละคอมแต่ละเครื่องเนี่ย มันก็มีปัญหาไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมเจอปัญหาอยู่ก็คืออัปเดต driver แค่นั้นเองนะฮะ ก็คือไปเปิดตัวซอฟต์แวร์โปรแกรมของท่านนะ แล้วก็อัปเดต ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็กดติดตั้งแบบด่วนไปเลย กด เจ็ดไปนะครับ จอดำไปนิดนึง โอเค ตรงนี้เราก็รอมันติดตั้งต่อนะครับ พอลง driver เสร็จก็น่าจะเข้าเกมได้นะฮะ นี่ครับ มันก็จะติดตั้งสมบูรณ์นะ แล้วก็กดปิดไปนะครับ แล้วก็ปิดอันนี้พับไว้ แล้วเราก็กด play นะ กด play มาอีกรอบนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผม lag หรือเปล่านะ มาลองดูกันเลย เนี่ย Infinity Ward skip ได้เปล่า Activision นะฮะ นี่ครับเรามาทำมาพร้อมกันเลยนะฮะ อ่ะกด Accept ไปเมื่อกี้นะครับ ใครไม่ทันก็ทำตามผมนะ นี่คือการปรับเสียงต่างๆนะครับ ปรับให้เป็นที่หกสิบแล้วกันกด หน้าจอใบเนี่ย เป็นโดแล้วกัน โอเคไป update to re เอ่อ มันต้องการที่จะให้เรา restart สักรอบนึงนะครับ โอเค แล้วก็เข้าเกมใหม่อีกรอบนึงนะฮะ เพราะเมื่อกี้ผมปรับเปลี่ยนเป็นเอ่อ ขนาดหน้าจอนะครับ นี่ครับกำลังเข้าใหม่นะครับ Call of Duty Warzone Modern Warfare โอเคครับ มันกำลัง connecting online service นะครับ กำลัง connect อยู่นะครับ เหมือนมันจะติดตั้ง shader นะครับ ก็คือแสงเงา optimize performance นะก็คือทำให้แบบ ปรับ คุณภาพของการ์ดจอได้ดีขึ้นนะ อันนี้มีไฮไลท์นะ ผมไม่เอานะครับ ผมใช้การ์ดจอ NVIDIA นะครับ มันเลยมีเทคโนโลยีอย่างนี้นะฮะ เอ่อจะ skip อะ ไม่ได้เหรอ งั้นเดี๋ยวผมจะ ตัดตรงนี้แล้วกัน โอเคครับผม นี่นะ นี่คือภาพปกตินะ นี่คือน่าจะต้องซื้อนะเนี่ย นี่แปลว่าซื้อนะ ซื้อ Call of Duty นะฮะ แต่นี่คือที่เราจะเล่นนะครับ Call of Duty Warzone นะครับ แล้วกดคลิกเข้าไปนะ เราไม่ต้อง training อะไรทั้งสิ้นนะครับ มันบังคับเรา training เหรอ อ่ะ training ก็ได้ เอ่อ ต้องรอมัน install shader ให้เสร็จนะครับ ถึงจะ training ได้ อ่ะรอเรา เราลอง ลองเข้าเกมสักครู่แล้วกันนะ อ่า
Welcome to Warzone training. In Warzone, every operator is equipped with an armored vest.
ผมว่าที่เหลือเนี่ย หลายๆท่านน่าจะทำเป็นแล้วนะครับ
Slide the armor into your vest.
เอ่อ เออ use armor นะ ไม่ใส่ เกราะ
Good work.
โอเค อะไรวะ บูบา อ่ะ ฮะ
Proceed to the next area.
มันน่า training นะครับผม ก็ตรงนี้น่าจะมีหลายคนทำเป็นแล้วนะ
Nicely done.
โอเค เดี๋ยวเราจะ skip training ไปนะครับผม เจอหลัง training จบนะ โอเคครับ tutorial ก็จบไปแล้วนะ กด continue ต่อนะครับ นี่ครับก็บอกว่ามี play battle royale อันนี้ผมไม่รู้นะคืออะไร อ่ะ แล้วกด play battle royale ไปนะฮะ เนี่ย หัวหน้าต่างจริงๆมันคือเข้ามาแบบนี้ใช่ปะ ก็กด Battle Royale อันนี้น่าจะแบบล่าเงินปะนี่ไง เก็บเงินได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะเก็บได้ Royale อืม คือ มันให้ pause อันนี้ก่อนนะตามที่ผมเข้าใจคือมันให้ pause install นี้ก่อนนะถึงจะกดเล่นได้นะ โอเค Operation เพิ่มเติม นี่มีแค่สองอย่างเหรอ โอเค นี่เท่าที่รู้นะครับ มีอะไรเนี่ย ผมไม่ขออ่านแล้วกัน อ่ามี default สองตัวนะฮะ Weapon นี่ครับ Battle Pass เห็นว่าใช้ร่วมกันนะที่ผมไปหาข้อมูลนะ ใช้ร่วมกับตัวเกมภาพปกติเลย โอเค ครับ มันก็จะ search มาก็จะมีทีมของเราด้วยนะ เป็นสามคนนะครับ โอเค ผมแค่โดดได้ดูก็พอนะ น่าเล่นอยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเมาส์ค้างนิดนึงนะครับ เนี่ยมีวงมีอะไรด้วยเนี่ย มีอัปเกรด
Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
อ๋อ โดดลงเลย โอเคแล้วก็หาของปะ ไม่มีคัดพาราชูทด้วย เฮ้ย มันยิงเรา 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 ไม่มีปืนให้เหรอ อ๋อ นี่ไง เฮ้ยใครยิง ใครยิง
Playtime's over, mate. You're going to the war zone.
อืม ยังไงต่อ ผมยังงงๆอยู่นะ อ๋อ นี่ครับ แล้วมันเลือกจุดอีกทีหนึ่งเหรอ นี่ไง เอฟ พี เอส ตกนะ ผมไม่รู้เพราะอะไรนะ ผมค่อยไปปรับภาพอีกทีนะครับ เกมค่อนข้างกินแต่เป๊กใช้ได้เลย นี่ไง โดดร่มได้แล้ว
Battle Royale.
กี้มันคืออะไรเอ่ย
Gas is approaching your position. Move to the safe zone.
แมปก็กว้างเลยนะครับ จำเลยดีกว่า เดี๋ยวเล่นให้ดูสักแป๊บนึงนะครับ เอาดึงร่มมาดีกว่า เพื่อไปถึงไปถึงจุดหมายนะ พี่ลุก มีใครลงข้างเราปะ อยู่ตรงนู้นนะครับ คือผมเคยเล่นแค่ Battle Royale ของ Call of Duty ภาคสี่นะ อันนี้ยังไม่เคยนะครับ นี่เราแบบ First in Impression ไปพร้อมกันเลย First look First look โอเค ลงมาให้แค่ปืนพกนะ นะครับ ถ้าเกิดเรากดวิ่งค้าง กดชิปค้าง กด C สไลด์ กดวิ่งได้เหมือนเดิม อุ้ยอุ้ยดาวเลยเหรอ แล้วก็เราก็ตายนะ อ๋อ ก็ทำไมมันยิงแรง ไม่ได้สกายนี่หว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ เอ้า เราฟื้นได้ด้วยเหรอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเราอาจจะมาทำทัวร์ของ Call of Duty กันนะ มาทำทัวร์เกมอีกรอบนะ หลังจากผมได้เข้าใจมากกว่านี้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมขอไปก่อนนะ ข้างหน้ามีสองตัวนะครับ โอเค บ๊ายบาย